สวัสดีครับ เหล่าผู้ที่สดับฟังในความเร้นลับแห่งรัตติกาล ขอต้อนรับเข้าสู่ โหราไขปริศนาอาถรรพ์พอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวอาถรรพ์ความเชื่อและพลังงานที่มองไม่เห็นซึ่งรายล้อมตัวเรา ค่ำคืนนี้ ลุงโหรามาพร้อมกับ
ดาวค่ะ คุณลุงโหรา ดาวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่พูดกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะว่า กลางค่ำกลางคืน ห้ามผิวปากนะ แต่ก็ไม่เคยเข้าใจจริง ๆ เลยค่ะว่าทำไม แค่ผิวปากเนี่ยนะคะ มันจะน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้โห หนูดาวเอ๋ย เสียงน่ะ คือคลื่นพลังงานอย่างหนึ่ง ในยามกลางวันที่สรรพเสียงจอแจ คลื่นเสียงของเราก็ปะปนไปกับคลื่นอื่นๆ แต่ในยามวิกาลที่ทุกอย่างเงียบสงัด เสียงผิวปากที่แหลมสูงและกังวาน มันเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณที่ตัดผ่านม่านแห่งความเงียบออกไปไกลแสนไกล คนโบราณเขาจึงกล่าวว่ามันคือการเชื้อเชิญ
เชื้อเชิญเหรอคะ เชิญใครคะคุณลุงโหรา
เชิญในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เหล่าวิญญาณพเนจร สัมภเวสีที่ไร้ที่สิงสถิต พวกเขาโดดเดี่ยวและแสวงหาการเรียกขาน เมื่อได้ยินเสียงผิวปากอันเป็นเสียงของมนุษย์ผู้มีชีวิต พวกมันจะตามเสียงนั้นมา เพราะคิดว่ามีผู้เรียกหา หรือบางครั้งก็มาเพื่อจะทักทาย
แค่คิดตามก็ขนลุกแล้วค่ะ แล้วมันเคยมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ๆ บ้างไหมคะ คุณลุงโหรา ที่เป็นผลมาจากการผิวปากตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ
มีสิ มีเรื่องหนึ่งที่ลุงเคยได้ยินมา เป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเอก เขาไปตั้งแคมป์กับเพื่อนๆในป่าลึกแถบภาคตะวันตก คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ทุกคนนั่งล้อมวงรอบกองไฟ พูดคุยกันถึงเรื่องผีสางนางไม้ แต่เอกไม่เชื่อ เขาท้าทายด้วยการลุกขึ้นยืน แล้วผิวปากเป็นเพลงที่เขาชอบดังลั่นป่า
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
เพื่อนๆของเขาต่างพากันห้ามปราม แต่เอกก็แค่หัวเราะ แต่แล้วเสียงหัวเราะของเขาก็ค่อยๆจางลง เมื่อกองไฟที่ลุกโชนอยู่ดีๆ กลับวูบไหว ราวกับมีลมกระโชก ทั้งที่คืนนั้นอากาศนิ่งสนิท และแล้วพวกเขาก็ได้ยินมัน
ได้ยินอะไรคะ
เสียงผิวปากที่ตอบกลับมา มันเป็นท่วงทำนองเดียวกับที่เอกผิวปากเมื่อครู่ แต่เสียงนั้นมันแหบโหย เย็นเยียบ และฟังดูไม่เหมือนเสียงของมนุษย์ มันดังมาจากความมืดมิดที่อยู่ไกลออกไป แล้วก็ค่อยๆดังเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เอกหน้าซีดเผือด เขาตะโกนถามออกไปว่าใคร แต่ไม่มีเสียงตอบ นอกจากเสียงผิวปากที่เย็นยะเยือกนั้น คืนนั้นทั้งคืนไม่มีใครในกลุ่มนอนหลับลง พวกเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินวนรอบเต็นท์และเสียงผิวปากนั้นก็ดังอยู่รอบตัวพวกเขาจนกระทั่งแสงแรกของวันมาเยือน หลังจากกลับจากป่าครั้งนั้น เอกก็ล้มป่วยไม่ทราบสาเหตุอยู่เป็นเดือน และเขาก็ไม่เคยผิวปากตอนกลางคืนอีกตลอดชีวิต
โห น่ากลัวมากเลยค่ะ ฟังแล้วไม่กล้าผิวปากตอนกลางคืนไปอีกนานเลยค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันจะเป็นไปได้ไหมคะว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่กุศโลบายที่คนโบราณเอาไว้หลอกเด็กเฉยๆล่ะคะ
ถูกต้องแล้วหนูดาว นั่นคืออีกด้านหนึ่งของปริศนา นอกจากเรื่องของวิญญาณแล้ว มันคือสุดยอดแห่งกุศโลบายเพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัยยังไงคะ
ลองนึกภาพตามลุงนะ ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีไฟฟ้า บ้านเรือนอยู่ในป่าในสวน การผิวปากตอนกลางคืน คือการประกาศตำแหน่งของตัวเอง ให้ขโมยหรือโจรผู้ร้ายที่ซุ่มอยู่ในความมืด ได้ยินอย่างชัดเจนว่าข้าอยู่ตรงนี้ มันคือการเรียกหาภัยมาสู่ตัวโดยแท้
โอ้จริงด้วยสินะ เป็นการป้องกันอันตรายจากมิจฉาชีพ
ใช่ และอีกอย่างคือการป้องกันสัตว์ร้าย สัตว์ป่าบางชนิดอาจเข้าใจผิดว่าเสียงผิวปากคือเสียงเรียกของสัตว์อื่น หรืออาจจะตกใจแล้วเข้ามาทำร้ายเราได้ สุดท้ายก็คือการรักษามารยาทในสังคม การผิวปากเสียงดัง ยามกลางคืนก็คือการรบกวนเพื่อนบ้านที่กำลังหลับพักผ่อนนั่นเอง
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ คุณลุงโหรา ไม่ว่าจะมองในมุมของความเชื่อ สิ่งลี้ลับ หรือในมุมของความปลอดภัยและหลักเหตุผล การไม่ผิวปากตอนกลางคืน ก็ดูจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจริง ๆ ด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้ว เพราะรัตติกาลนั้นมีกฎของมันเอง มีเสียงของมันเอง เราในฐานะมนุษย์จึงไม่ควรส่งเสียงท้าทายหรือเชื้อเชิญในสิ่งที่เราไม่รู้ว่า ใคร หรืออะไรกำลังเงี่ยหูฟังอยู่